ไม่ว่าจะการเมืองเป็นเช่นไร นะครับ ผมว่าเราก็ต้องช่วยกัน เราก็ต้องช่วยกันผลักดันให้ประเทศเราก้าวไปข้างหน้าให้ได้นะครับ ในเรื่องเศรษฐกิจในตอนนี้เราช้าไปมากนะครับ
อืม ค่ะ
การเติบโตตอนนี้เราเหลือต่ำที่สุดในอาเซียนนะฮะว่าง่ายๆนะครับ 2.5 เนี่ย
อืม
เฉลี่ยแล้วก็ 4.8 นะครับ ประเทศสิงคโปร์ 4.5 ประเทศมาเลเซียตั้ง 7.5 เวียดนามตั้งเกือบ
ค่ะ
8% นะฮะ
ค่ะ
เติบโตแม้ทั้งลาวยังเติบโตนะครับลองคิดดูสิครับเขากำลังเคลื่อนไปข้างหน้ามาก
ค่ะ
กัมพูชาเติบโตเรา จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังไม่ได้ เราต้องสู้นะครับและเราก็มีพื้นฐานที่ดีมาก
อืม
ต้องเรียนว่าเราเป็นประเทศที่เราเป็นเสือมาก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ปลดระวางไปหน่อยนะเอง ตอนนี้กำลังจะ
เสืออาจจะเหนื่อยอยู่อืม
เวียดนามตอนนี้ ล่าสุด เขาคาดหมายกันแล้วว่าเป็นเสือเศรษฐกิจตัวใหม่ของเอเชียไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเครื่องยนต์เศรษฐกิจเนี่ยถ้านับไปแล้วจริงๆมันมี5เครื่องยนต์ด้วยกัน
ค่ะ
แต่เครื่องยนต์หลักคือ4เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์แรกคือเครื่องยนต์ภาคประชาชน ครัวเรือน ความสามารถของครัวเรือน นะครับ การใช้จ่ายของครัวเรือนไปซื้อข้าวซื้อของ คนพวกเราอย่างพวกเราครัวเรือนพวกเราอย่างพวกเราเนี่ยบุคคลอย่างพวกเราเนี่ย
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเครื่องยนต์ที่แรกเครื่องยนต์คือความสามารถของครัวเรือน
อืม
ที่จะมีเงินไปซื้อข้าวซื้อของไหมจะมีเงินซื้อของได้มันก็ต้องมีรายได้
ค่ะ
จะมีรายได้ดีมันก็ต้องมีงานที่ดี
ค่ะ
จะมีรายได้สูงก็ต้องมีความสามารถมีทักษะมี skill ที่ดี
ค่ะ
และจะทำอย่างนั้นมี skill ที่ดีได้ ก็ต้องมีอุตสาหกรรมที่ดีมารองรับให้เรามี และเราก็ต้องมีการศึกษาการยกระดับ skill labor ของเราให้สูงขึ้น เราจะได้ทำเป็น เช่นเราถ้าเราเป็นคนที่สามารถถ้าเด็กไทยและแรงงานไทยเก่งมากสามารถ คิด เครื่องมือเครื่องใช้ AI อะไรต่างๆได้นะครับ
อืม
อาจารย์เราสามารถสร้าง coding เป็นตอนนี้ประเทศเวียดนามเป็นศูนย์กลาง ในการ ซอฟต์แวร์หรือว่า coding ของเอเชีย ทั่วโลกเนี่ยเขารู้เลยว่าถ้าจ้างให้คนมาเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยต้องเลือกเวียดนาม
ค่ะ อืม
เพราะเวียดนามทั้งดีทั้งเก่งทั้งถูกนะครับตอนนี้ญี่ปุ่นเลือกเวียดนามไปหมดแล้วต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีและเขาก็ไม่สามารถจะจ้างบริษัทโค้ดไอซอฟต์แวร์ได้มากนักเพราะว่าแพงที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
เขาก็มีเชิญชวนทุกคนไปสู้แข่งปรากฏเวียดนามได้งานหมด
อืม อืม
นะครับ ตอนนี้เวียดนามถือว่าเป็นศูนย์กลาง software outsource center ของเอเชียไปแล้ว
ค่ะอาจารย์
ทั้งที่เคยมาดูงาน software park ของเรานะฮะเมื่อ 25 ปีที่แล้ว
ค่ะ
เรามี software park อยู่ถนนแจ้งวัฒนะเนี่ย เราเริ่มก่อนใครแต่เราก็หยุดชะงักไปด้วยเหตุผลหลายประการนะครับ
ค่ะค่ะ
มันต้องยกระดับความสามารถเทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่มีความสามารถอุตสาหกรรมอนาคตของเรา อุตสาหกรรมของเรามีอยู่แล้วอุตสาหกรรม หลายๆอย่างแม้ทั้งอุตสาหกรรม textile เราก็มีอยู่นะอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มก็ได้อยู่แต่ยกระดับขึ้นมาเป็นสินค้า ถ้าไม่น่าเชื่อเราเชื่อไหมครับเราผลิตชุด PPE ไม่ได้เราผลิตแมสไม่ได้แต่ก่อน3 ปีที่แล้วเราผลิตแมสไม่ได้ถ้านี่เราเป็นเจ้าแห่งอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไอ้โทษอุตสาหกรรมทอผ้า
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
เครื่องนุ่งห่มมาก่อนก็แปลว่าเราไม่ยกระดับมันขึ้นมาไงนะนี่ถ้าเรายกระดับเราก็สามารถขึ้นมากลายเป็นเจ้าแห่งอุตสาหกรรมชุด
ค่ะ อืม
PPE ชุดนี้คือชุดที่ใช้ในห้องผ่าตัดชุดในชุดป้องกันเชื้อโรคนะครับหรือแมสอะไรที่เป็นตัวอย่าง
อือฮึค่ะ
เราควรจะทำได้แล้วก่อนหน้านี้แต่ว่าเราก็ต้องมานั่งเร่งทำกันตรงนี้นะครับนี่คือเทคโนโลยีที่เราไม่ยกระดับขึ้นมาเราไม่
อืม
transform อุตสาหกรรมที่เรามีอยู่นั้นหน้าที่ของเราเครื่องยนต์ที่2เนี่ยคือเครื่องยนต์ที่เราขับเคลื่อนให้มีระดับสมรรถนะที่สูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีมีความสามารถซึ่งเราต้องใช้คนเข้าไปช่วย
ค่ะ
กลุ่มที่3คือเราต้องเครื่องยนต์ที่3เครื่องยนต์ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ต้องเก่งพอให้ต่างชาติซื้อของเรา
อ
สินค้าเราต้องเป็นที่ต้องการ
ืม
ต่างโลกทั่วโลกต้องการสินค้าเรามีสินค้าอะไรที่เราแข่งขันได้ดีในตลาดโลกไหม เขาซื้อเราเพราะของเราถูก
ค่ะ
เราต่อไปนี้ต้องซื้อเพราะของเราเป็นของดีของเราเป็นของจำเป็นต้องใช้ของเราจะไม่ต้องซื้อเพราะของเรามันต้องรักษาโรคได้ของเราเป็น
อืม
จะผ่าตัดต้องใช้เครื่องมือเรานะ
อืม
เครื่องช่วยหายใจต้องใช้เครื่องมือเราเป็นตัวอย่างนะเราไม่มีนะครับเราต้องไปซื้อเอ็กซเรย์เราต้องซื้อ
ค่ะ
MRI เมืองนอกมาใช้ทั้งนั้นนี่คือตัวอย่างเราซื้อยาเมืองนอกมาใช้เครื่องยนต์ที่4เครื่องยนต์รัฐบาลรัฐบาลก็มีงบประมาณแผ่นดินซึ่งก็ขาดดุล
ค่ะ ค่ะ
ต้องกู้เงินมามากเวลานี้เรามีหนี้สาธารณะเข้าไป10 ล้านล้านบาทแล้วก็แบกหนี้หลัง แอ่นละที่เราก็ต้องรีบหาทางชดเชยหาทางสร้างรายได้กลับคืนมาให้ประเทศเก็บภาษีได้แปลว่าอุตสาหกรรมประชาชนต้องมีรายได้มีงานดีๆทำเงินก็จะเสียภาษีได้มากขึ้นเราก็มีเงินมาปิดงบประมาณขาดดุลได้
อืม ค่ะ อะฮะ
เครื่องยนต์ที่5คือเครื่องยนต์ภาคการเงินตลาดทุนซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่แข็งแรงที่สุดเวลาที่ยังเหลืออยู่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ถ้าเราใช้ก็จะเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนสี่เครื่องยนต์ให้เข้มแข็งขึ้น
ค่ะ อื
อันนี้ก็โดยรวมๆแปลว่า
ม
เรามีเครื่องมือเรามีฐานอยู่บ้างแต่ต้องอาศัยวิธีการจัดการต้องมีวิธีทำต้องเลือกกุญแจให้ถูกดอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
ชัดเจนค่ะ
จะพบทางออกทุกปัญหาและจะบรรลุผลทุกเป้าหมายนะต้องเลือกกุญแจให้ถูกดอกในการแก้ปัญหานะครับเลือกกุญแจถูกดอกพบทางออกทุกปัญหาบรรลุผลทุกเป้าหมาย
ค่ะอาจารย์ ค่ะ